สวัสดีคุณครูปฐมวัยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูดีไซน์มาตามคำสัญญานะคะ เราจะมาทำสื่อไว้สอนน้องๆปฐมวัยกันนะคะ โดยสื่อนี้จะได้ทั้งตัวเลขไทย ตัวเลขอารบิก ตัวหนังสือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกร กาว กาวนี่คุณครูจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ มีหลากหลายแบบให้เลือกเลย ต่อไปก็คือปริ้นงานออกมานะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ สามารถปริ้นได้เลย ไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอน ปริ้นแล้วก็ปริ้นแล้วก็ปริ้นมีทั้งหมด 7 ชุดนะคะ 7 ใบต่อสื่อ 1 ชิ้นค่ะ พอได้เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดนะคะ ในไฟล์นี้นะคะก็คือจะมีรอยให้เราตัดตามภาพได้เลย แล้วก็ตัดตัดตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อตัดแล้วเราก็จะมาพับตามรอยนะคะ ที่เขาให้มาเสร็จแล้วก็ทากาว กาวจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่คุณครูทุกท่านสะดวกเลย เสร็จแล้วก็นำมาติดกันแบบนี้ ต่อจากนั้นพับต่อค่ะ ทากาวต่อ แล้วก็นำมาประกอบกันนะคะ แปะแปะก็จะได้แบบนี้เลย จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ และเราก็จะนำมาแปะฐานด้านล่างและด้านบน เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะนำนิ้วมือที่เราเตรียมไว้นำมาแปะลงบนสื่อได้เลย เราก็จะได้สื่อประถมวัยที่น่ารักไว้สอนน้องๆแล้วค่ะ